ไปแล้ว
แบบอ้ายแกไปไหนอะแกไปได้เอาเอาตาย
เออ ไปลงนรกดิ จะตาย เนี่ย
<laughs>
ไหนไม่เห็นเลย
แกนี่แกเป็นหมาหรือแกเป็นเต่าอะเดินโคตรช้าเลย
ตัวอะไรไม่รู้
<laughs> แล้วเสื้อเหลืองด้วย เฮ้ยแกแกผลักเราเหรอ
นี่ไงขำคน
แกผลักเราเหรอ
ขำคนอื่นเหรอ
นี่อุ้ยอ้ายโทมัสเบียด
<laughs>
เอฟ ซี พี่ริต้าจริงหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย
ชน ชน ชนชน
เอ้ย
โอ๊ย ริต้า อย่างงี้ได้ไง
นี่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  นี่นะคะคือเวรกรรมนะคะทุกคน
อะไรอะอะไรอะ
ไอ้
ก็ดีนะคะ คือเวรกรรมนะคะทุกคน
ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็
โอ้
<laughs> พี่พิวตกอะแล้วแบบที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะคะ ชื่อแบบว่า The Dog Obstacle Course นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งมันแปลว่าอะไรอะ
แปลว่า แมพหมา พูดงี้ดีกว่า
<laughs> แค่นี้เลยค่ะทุกคน แค่นั้นเลยนะคะ ก็มีเด็กขอมานะ
ใครฆ่าเราเมื่อกี้
ใครอ้ายตกเลย
<laughs>
โอ้ยทุกคนดูนี่มีแต่คนแกล้งเราอะทุกคนโอเค แล้ววันนี้นะคะพี่ต้าไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะคะพี่ต้ามีแขกรับเชิญนะคะ สุดป่วนมาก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 เลยนะคะทุกคนเขาคือพี่บิวนั่นเองค่ะ ขอเสียงหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> เสียงคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมเดี๋ยวบอกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นขวัญใจเด็กๆเลยนะคะ ขวัญใจสุดป่วน
เพิ่มเติมเป็นหมา
<laughs> เพิ่มเติมคือหมาใช่ค่ะ เพิ่มเติมคือหมานั่นเองโอเคค่ะ เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มเล่นนะไหน
ตามมานี่ริต้า ตามมานี่ อยู่ อยู่ เดี๋ยวเราอยู่บนหัว มา มาตรงนี้มาตรงนี้
อ่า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 โอเค
กดกระโดด กดสแปมกระโดด
เอ๊ะ
กระโดดรัวๆเลย
แล้วเอ้ย
เออ เออ
มันไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ย
เออ เออ
อย่าเฮ้ยอยากอะทุกคนนี่คือนี่คือเล่นอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็สนุกดีนะคะ มีน้องสายป่านอยู่ข้างล่างแล้วพี่บิวอยู่ตรงกลางนะคะพี่ตาอยู่ข้างบน แล้วนี่คือจะไปสูงแค่ไหนก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยโอ้โหพอดีแบบว่า
ไปแล้ว
แบบอ้ายแกไปไหนอะแกไปได้เอาเอาตาย
เออ ไปลงนรกดิ จะตาย เนี่ย
<laughs> ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ยังไม่เกิดเลย
ช้าไปเปล่า
โอเคมาแล้ว <laughs> เราขำตัวทุกคนมากเลยอะ
เฮ้ย น้อง
โอ้พี่บิวนี่แบบกระโดดธรรมดานะเนี่ย
นี่มันฆาตกร มันมี มันมีฆาตกรในหมู่พวกเรา
จริงเหรอ อุ้ย
จริง
อุ้ยอุ้ย
ลิต้าอยู่ไหน ลิต้าเราด้วยดิ
แล้วเอ๊ะนี่นี่นี่อยู่นี่
ไหนไม่เห็นเลย
แกนี่แกเป็นหมาหรือแกเป็นเต่าอ่ะเดินโคตรช้าเลย
ตัวอะไรไม่รู้
<laughs> แล้วเสื้อเหลืองด้วย เฮ้ย แกแกผลักเราเหรอ
นี่ไงขำคนขำคนอื่นเหรอ
แกผลักเราเหรอ แล้วเดี๋ยวมัน
ไม่ได้พัก
มันมันมี checkpoint ปะ
มี checkpoint
โอเค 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 แก แกนั่นเลยผลักเราเราเห็น แกเบียดเอ้ย แกเบียดเราอะ
<laughs>
อุ้ยนี่ไงมาแล้ว checkpoint แล้วเราเราจะต้องชิงนำนะคะ เพื่อให้เรานะคะ จะได้ไม่โดนน้องๆเบียดนะ นี่อุ้ยอ้ายโทมัสเบียด
<laughs>
เอฟ ซี พี่ริต้าจริงหรือเปล่าเนี่ย ดูพี่บิวเขาหัวเราะสะใจมากเลยทุกคน เดี๋ยวโอเค ไปกันต่อค่ะทุกคน โอเค อันนี้คือต้องเลือกหรือเปล่าอ่ะบิว
ไม่ ไม่ต้องเลือก วิ่งมาเลย
จริงเหรอ
ซึ่งวิ่งมาแล้ว
แล้วทำไมเราตาย
ก็เพราะว่าทางมันจะหายไปเรื่อย ๆ ไง
อ๋อ โอเค
ดึง
ทุกคนดูดิ แล้ววันนี้จะได้ไปไหม
<chuckles>
ดู ดูดูดูเขาทำทุกคน พี่บิวอ๋อ
ช้าไปเปล่า
พี่บิวเขาไปนู่นแล้วทุกคน เอฟ ซี แกล้ง โอเค ไปละ อุ้ยตัวน้องคนนี้เหมือนหมูเลยอ่ะ
<chuckles>
พี่บิวอยู่ไหน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ก็คือชนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ไอ้ โดนน้องเบียด
อู้ ๆ โอ้โฮ เสียงมีแต่คนตาย อู้
<laughs> เราเนี่ยแหละเอิมโอเค ไอ้ต้องเลือกไว้เนี่ย โอเค ไปได้แล้ว <laughs> เฮ้ยตัวแกเหมือนผึ้งเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้มัน
โอ้โฮ
อันนี้มันเอ้ยพี่พี่ โอเคโอเคโอเคไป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 ไหนกันไปไหนกัน โอเคมาแล้ว โอเค อึ๊บ
เฮ้ย ไม่ตกเหรอ?
อะไร มีอะไรไอ้
<chuckles> อะไรอะพี่ริต้า
แบบว่าเมื่อกี้แบบว่าแบบมือกระตุกนิดหน่อยไง ก็เลยแบบไปโดนใช่มือกระตุก
อ๋อ แล้วไป แล้วไป
ฮิฮิ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อ้าว
ห้ามโดนช็อต
แก
นี่ไงตายเลย
เราบักอ่ะไม่ตายให้เอาตายให้แหละ อ้าว อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ไปแล้วครับ พวกตูบ ๆ
ตุ๊ เอ้ย
ชน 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 โอ๊ย ริต้า อย่างงี้ได้ไง
นี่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  นี่นะคะคือเวรกรรมนะคะทุกคน
อะไรอะอะไรอะ
ไอ้
ก็ดีนะคะ คือเวรกรรมนะคะทุกคน
มีน้องคนหนึ่งบอกว่ารอพี่ริต้านะคะ
ไม่รอแล้ว พี่ริต้าช้าเป็นเต่า
เฮ้ยนี่เขาไม่แกล้งเราด้วยทุกคน เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี พี่ริต้าน่ารักมากเลยนะคะ ไม่เคยแกล้งพี่ริต้าสักครั้งหนึ่งเลยนะ อุ๊ยไอ้
โอ้ พี่ริต้าอะไรอะ
มือกระตุกอ่ะมือชอบช็อตไงชอบช็อตชอบช็อต
ช็อตเหรอ?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาทำอะไรเนี่ยกลับมาทำอะไร กลับมาทำอะไรรู้เลยนะวัตถุประสงค์คุณคืออะไรคะตายตายแต่ตายตรง
<chuckles>
checkpoint หรือเปล่า ตายตรง checkpoint หรือเปล่า
Checkpoint เฉยเลย ขี้โกงว่ะ
เย้ มันแกล้งเราไม่สำเร็จหรอก เฮ้
เฮ้ย
นะอะไร
เกินไปเปล่าน้อง
อะไรหรอแกโดน เอฟ ซี ป่วนเหรอ
ผลักเลยเนี่ย
อ้าฮ่าฮ่าเขาเรียกว่าเวรกรรมไงแกเล่นกับใครไม่ได้มาเล่นกับพี่ริต้าก็จะต้องโดน เอฟ ซีไปแบบนี้แหละ
อ๋อ
แต่เวรกรรมแกเยอะนะเราอาจจะมีเวรกรรมคือแกแค่คนเดียวแต่ว่า เวรกรรมแกมันเยอะไปหน่อย
อืม ไม่เยอะหรอก
อุ้ยพี่ริต้ายืนหนึ่ง
นี่ไงชนเลย
พี่ริต้ายืนหนึ่งอ่ะทุกคน
ชนเละ ชนเละ ไม่ต้องไปกันหรอก <laughs>
เออทุกคนดูพี่บิวดิ
นี่ไง
ดู
นี่ไง ไม่ต้องมานะ
ดูคิวคิวเอฟ
ไม่ต้องมา
ซี เลยทุกคนเมื่อกี้ มาแล้วอุ้ยพี่บิวเขามาแล้วทุกคนเราจะต้องรีบไปก่อนนะ
ไปเลยพี่ริต้า อา
อ้าฮ่าฮ่าเวรกรรม
ฉันคือวิญญาณ ที่หลอกหลอน
อ่า ตายเหมือนกัน
พี่ริต้าอะไรอะ กากเปล่า กากไปเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยก็ไปก่อนพี่บิวอะครับ
อ๋อ ฆ่าคนอย่างงี้ แล้วมา ดีน่ามาบอกไปก่อน
ใครฆ่าคนกันแน่โอ้โห
โอ๊ย
เด็กชน
นี่ไง กรรมมันตามสนอง
เอฟซี ตัวดีเลย เอฟ ซี เนี่ยอุ้ยอ๋อเรามาตรง checkpoint พอดี ใครอะใครตามเรามาไม่ใช่พี่บิวไม่ใช่พี่บิว
ยังอยู่นี่อยู่เลยหลุมดำเนี่ย โอ้ ตายอีกแล้วอะ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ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  โอเค
อืม เมื่อกี้พูดว่ารองั้นรึ
<laughs> ใช่ค่ะ <laughs> อุ้ยอ้าวถึงแล้ว ถึงแล้วเหรอใช่ปะวะ
ช มันง่ายไปเปล่า
หรือไม่ใช่วะ คือมันไปต่อได้อีกปะ
ใช่แล้ว กดแท็บดูดิมันก็ขึ้นว่า Winners
Winner ใช่ ไปถึงเร็วจัง อ๋ออันนั้นคือทางที่เรามาเหรอ
พี่ริต้า พี่ริต้าเขา
เขาอะไร
ประสบความสำเร็จด้วยความล้มเหลวของคนอื่น
<laughs>
เขาฆ่า เอฟ ซี ฆ่าแม้กระทั่งเพื่อนตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเป็นที่หนึ่ง
ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวได้ข่าวว่าแกเป็นคนคิวหมดเลยนะ
อย่าไปฟัง <chuckles>
โหตอนตอนตอนนี้นะคะเขาก็มาถึงแล้วนะ เออ
อา
อะไร <laughs> เสียง
อา อา
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงของที่เสกมาไง
อ๋อ ไปปิดคลิปกันดีกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ speed อะไรวะ speed speed giver เฮ้ยแกเราเป็นหมา แก แกดู แก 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 แกหันมามองหน้าเรา แก
<laughs> หมาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเป็นนี่ดีกว่าดอช
เฮ้ย แกทุเรศมากเลยอ่ะ
โอ้โหแล้วดูหน้าดีใส่ไปทุกอันเลย
แต่ตัวแกก็เหลืองอ่ะ
เอตาดูอันนี้ดิ
อะไรอ่ะ
โอ
อ๋อ้ อุ้ย เดี๋ยวนะ อ้าว แกทำไมแกออกไปได้อะแล้วเราออกไปไม่ได้เราตาย
กดต้องกดต้องกดคลิกค้าง
คลิกซ้ายหรือคลิกขวา
คลิกซ้าย
คลิกซ้าย
แต่ไม่ให้ไปหรอกนะ
โอเค
ไม่ให้ไปหรอกนะ ไม่ให้ไปหรอกนะ
คลิกซ้ายเหรอ เอออ้าว
ใช่
คลิกลงไปตายอยู่ดี
ต้องต้องเล็งเมาส์ด้วยแบบเล็งเมาส์ขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
เล็งเมาส์ขึ้นเหรอ โอเค
ใช่
อีกสองรอบ อึ๊บ โอเค เมาส์ขึ้นนะ เออ อ้าว ตายอยู่ดี
ลองกด spacebar ดู spacebar แล้วมันจะขึ้นไปเรื่อย
แก แกได้ไอ้นี่ป่ะ shift lock
ๆไม่ไม่ shift lock กด spacebar ดูดิ
ไม่ shift lock
กดคลิกค้างแล้วกด spacebar
คลิกครั้งแล้วกด spacebar คลิกครั้งแล้วกด spacebar อ่ะอึ๊บอ้าว อยู่ดีอะ
ลิต้าไปชนที่เราสร้างเอาไว้หรือเปล่า
ชน ชนอะไรนะ
เห็นที่เราสร้างเอาไว้ปะไอ้สีแดงๆอะไรพวกนั้นอะ
ไม่ ไม่เห็น
ไม่เห็นเหรอ
อ๋อ อันนั้นเหรอ ไม่ได้ชน ไม่ได้ชน เดี๋ยวเราเออมันไม่ได้อะ ไปพอเหอะ
ลิต้ากาก
ไป ไป พอเหอะ โอเค ปิดคลิปกันดีกว่า โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าเกิดใครอยากให้พี่ริต้าไปเล่นแบบไหนอีกนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ พี่ริต้าก็จะไปเล่นนะ แล้วก็ฝาก ไอ จี พี่ริต้าโอ๊ยฝาก ฝาก ไอ จี พี่ริต้าด้วยนะคะ ริต้า underscore คิแคนนะคะ เพื่อได้ติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นแบบไหนอยู่ แล้วก็เล่นกี่โมงนะคะ จะได้เข้ามาจอยกันแบบนี้นะ โอเค แล้วพี่บิวมีอะไรจะฝากไหมคะ
ขอฝาก ให้น้องๆกดติดตามกดไลค์ให้พี่ลิต้าด้วยนะครับ
เอ้ย สุดยอด โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย